สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมล เพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์พี่น้องเดี๋ยวยายหัสสิพาไปสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นซื้อขายกันแบบใดไปชมบรรยากาศซื้อขายพร้อมพี่น้อง สำหรับเช้ามื้อนี้มันสิถูกหรือมันสิแพงราคามันเป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาไปเลาะชมเบิ่งพี่น้อง เลาะชมเลาะสอบถามเบิ่ง ว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้าพี่น้อง ที่โตอ้วนๆอยู่เด้พี่น้อง เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดโคกเจริญเพิ่นเปิดขายทุกเช้าวันเสาร์กับ เพิ่นเปิดซื้อขายกันทุกเช้าวันเสาร์กับวัน อังคารพี่น้อง สำหรับเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ ยายหัสพาย่างเลาะชมเบิ่งพี่น้อง ซื้อขายพี่น้อง ยายท่านได้หยังมานะยายท่าน
ฮะ
5,000
เอา5,300
เอา5,000ขาทกอยู่บ่เนี่ย
บ่ มันขาวบ่หกบ่ยังเอา5,300เด้อบ่มันห้อมมินกัน
มันต้องถูกมันจังยางแม่นบ่
เออ
<laughs> กำลังต่อรองราคากันพี่น้อง และบรรยากาศซื้อขายพี่น้อง น้องฟ้าเปิดเท่าไหร่นะ
ว้าย
11,500 11,500แม่ลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่11,500ว่าสั่นน้องฟ้าว่าต่อรองได้บ่ลูก ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ไม่ได้มึงแล้ว แล้วเด้อแล้วเด้อให้หาเพิ่นแล้วแล้วแล้วขายตัวของได้ถึก
แต่มันตายเนาะแม่เนาะแม่มันตายเนาะ
ฮะ มันตาย
เขาเคยถือเขาได้ฟังถึงสองตัวแล้ว
บ่ โอ้ยมันจอยติ
จ้าไม่โค้ก็เขียวละ700สองเทีย
ของน้องฟ้าพี่น้อง
1,400 ไปหรอ
เดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อ
หาคนใส่พวกไม้นี่บ่เป็นได้
แล้วว่าล่ะเฮ็ด
น้องฟ้าแม่ขอเบอร์ติดต่อในลูก
บ่มีดอกไล่ว่า
098 216 66 478สนใจโทรหาน้องฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูก
ควบขึ้นรถเขาเจ้า มาละเด้อนี่
ลูกโตแม่ได้อพี่น้อง
เขาขายกันแล้ว
โทรหาน้องฟ้าได้เลยเด้อจ้า
ว่าเขาขายกันแล้ว
พี่น้อง
5,000คือกันเนาะ
ลูกก็5,000ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อของพ่อใหญ่ท่าน 5,000ว่าซั่นต่อรองได้อีกบ่พ่อ
บ่ได้ต่อ
บ่ได้ต่อเป็นบ่ว่ามองขายแม่นบ่
ต่อเนี่ย โอ้โหมีอยู่มีอยู่เว้ย
บ่ให้ต่อว่าซั่นพี่น้องเว้ามองขายเด้อพี่น้องเด้อ 5,000
5,000
5,000มองขายเลย
ก็บ่ขาย
รุดสุด
บ่
พี่น้องของพ่อใหญ่ท่านพี่น้องขอเบอร์ติดต่อพ่อ
086
086
084
084
9002
9002
ครับผม
ลูกมันจักบาท
5 บาท
เศร้าขาย
แม่ลูก
บ่ให้ขายขายจับ เดี๋ยว
แม่ลูกลูกตัวแม่ได้เนาะ เปิดเท่าไรคะ เปิดไว้10,000สองตัวแม่ลูกพี่น้องเปิดไว้10,000เป็นวัวลูกแรกว่าสันพี่น้องนี่เปิดไป10,000ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
รุดลักลอยเด้อพี่น้องเด้อรุดลักลอยว่าสันพ่อวินว่ารุดลักลอยเป็นแม่ลูก
ห้องหลาย
แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องนี่พาชมงัวแม่ลูกพี่น้อง ตันๆเลยพี่น้องไปตาไปใส่หญ้าไว้อยู่ได้มาจากคมพ่อวินมันตัวนี้ขายแล้วไป
ยังครับ
เปิดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้15,000คือกันครับ
ตัวนี้ก็15,000
ตัวนี้หมื่นนี่หมื่น
สองตัวนี้หมื่นอันนี้15,000แบบนี้15,500พี่น้องเป็นงัวแม่นางเด้อพี่น้องเด้อนี่15,500ต่อรองได้ปะ
ได้ครับรุดได้
รุดได้พี่น้องรุดได้ต่อรองได้ว่าสั่นพ่อวินนะรุดหมื่นได้อยู่ยังมีอีกวะแม่ลูกนั่นแม่นปะ
บ่มี
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
87
087
96
96
31044
31044สนใจโทรหา
ห้อยวิน
หอยวินเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยวินได้เลยจ้ะ
ยังสุดหกตัว
ยังสุดหกตัวอยู่งั้นน่ะบ่อ๋อมื้อนี้มาตลาดเนี่ยมาจากตัวนี่
มาหกครับ
มาหกเบิดแล้วบาดเพิ่นไปยกคอกมาพี่น้องหมู่บ้านนี่กระดอกกระเดียดอกมานก็บ้านก็เมืองเขาหอยเน็ต <laughs>
ไม่คุ้มค่าใส่ดอกเงิน
ได้ผู้จับคักเนาะไปซื้องัวแม่คือได้ผู้จับคักเลย
ยังอีกสองคนได้ว่าได้ไปน้ำกัน
แม่นบ่
ไปน้ำกันให้บ่
บื้ย มวนมวนพี่น้องในตลาด สวัสดีค่ะ ได้ยังมามื้อนี้
ได้แม่ลูกมาจ้ะ
ได้แม่ลูกลูกโตแม่พี่น้อง
จ้ะ
ของพ่อพ่วน ป้อมคือตันดีท่าพี่น้อง เงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อเป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยง แม่ลูก เบิ่งขาเบิ่งแข้งคนลูก สีก็สวย เปิดไว้เท่าไหร่เนาะจ้ะ
เปิดไว้33,000จ้ะ
เปิดไว้33,000พี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่ แม่เพิ่นยังท้องว่างเนาะจ้ะ
ว่างจ้ะ
แม่เพิ่นยังท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ สูงอยู่ประมาณ140บวกคุณเด้อพี่น้อง
เฮ้ยก็สี่สเปซซื้อต่อเขาบอก
งามๆพี่น้องได้มาโคมเดียวนี่มึง
จ้าคมเดียวจ้ะ
ได้มาโคมเดียวพี่น้องของพลอยพ่วน ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
065
065
016
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อพวนเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกโตแม่งามงามๆพี่น้อง โอ้สีแดงเข้มเลยพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
สาวน้อย เปิดไว้14,500ครับ
เปิดไว้14,500พี่น้องนี่14,500เอองามงามๆพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ สวยเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาดี ราคานี่ต่อรองได้บ่เนาะ ราคานี่
ไก่คุยกันครับ
ราคานี่ต่อรองได้ไก่ไก่คุยกันเด้อพี่น้องเด้อหมองทรง เนี่ย สวยๆเลยพี่น้อง
ครับหน้าตาดี
หน้าตาดี
ปัน
สูงอยู่ประมาณ137 38ได้เนาะ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
137 38ครับ
สวยๆเลย
ครับ
ได้มาจากตัวมือ
ได้มาสามตัวครับ
สามตัวขายไปแล้วบ่
ขายไปแล้วครับ
ขายไปละสองพี่น้องเหลืออยู่ตัวเดียว
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
080
080
609
609
0793ครับ
0793สนใจโทรหาหอยเอกเนาะ
ครับผม
สนใจโทรหาหอยเอกได้เลยเด้อจ้านี่งามๆเลยค่ะ
ราคา20,000ดีกว่า
เนาะ
20,000กว่า
หัวลงคักเนาะ
โล่งครับ
บรรยากาศซื้อขายต่อรองราคาเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ผู้มาน้ำหลังได้ลงขายลงซื้อน้ำมู
สวัสดีค่ะ อุ้ยกูว่า8,000แล้วน้อง มาลงแล้วลงน้ำยายแล้วว่าหันจ้า อันนี้ว่ามันใจ ลงน้ำยายแล้ว พี่น้องบรรยากาศ ขายแล้วไปนี่ขายแล้วยัง ตัวผู้
แม่นครับตัวขายตัวแม่นั่น
โอ้ขายแต่ตัวแม่ยังตัวผู้ว่าซั่นพี่น้อง
ยังได้13,500
13,500เบิ่งโลดพี่น้องตัวบักใหญ่13,500ของหอยโลดตรงเย็นพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้
ราคานี่
20 โลนี่ส่งฟรี
20 โลส่งฟรีเพิ่นว่าพี่น้อง
3,500
13,500
เอาไปเลยต่อรถให้100แล้ว
<laughs>
ส่วนที่ต่อรถอีก200พุ่นเด้นี่
แม่นบ่
เออ
เออ นี่พี่น้องโตบักใหญ่เด้แต่ว่าตัวแม่น่ะเพิ่นขายแล้วพี่น้อง เหลือตัวเดียว
ไม่ต้องโทษเลยจัดมาเลย
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
098
098
440
440
0821
0821สนใจโทรหาหอยโลดตรงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเนาะ
ขายแล้วบ่ขายแล้วบ่ตัวนี้ขายแล้วบ่
วิคีกูนี่มึงขาดทึนมึงเป็นไปบ่ได้หรอกเฮ้ยมึงอย่าบอกเลยมึงด้วยดิบักคนรูปรอดิ
เอาปืน
มึงบักสมบัติด้วยดิ
กูจะยิงด่าหัวตัวนี้
เจ้าขายแล้วบ่หอยพงตัวนี้
ครับขายแล้วครับ
นั่นเห็นไหมว่าเขาดิเก่งมีแต่ข่อยแล้วบ่เก่งคือเขาหั่นน่ะ
แม่นบ่
มีแต่รุ่นโฆษณาของข่อยหั่นน่ะ โฆษณาย่านพี่น้องบ่ได้กำไร
แม่นบ่จ้า
นี่มันว่าเขาเจ้าห้องว่าสันบัดนี่ย่านแต่บ่ได้ซื้อ
เออ
ย่ามาขายปัดโจรนี่พระเอกซื้อในตลาดนี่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 เบิ่งรถนี่พระเอกของแท้นี่
กำลังลงบันทึกไว้ไปไผเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เลขาส่วน
เลขาส่วนตัว
หลายตัว10 กว่าตัว
โอ้มันสิลงว่ามื้อนี้ได้10 กว่าตัวพุ่นน่ะ
เอาหัวมา
มากกว่าครับนี่
โอ้จ้า
เบิ่งด้วยนี่เพิ่นมาเบิ่งนี่เพิ่นสิซื้อข่อยจักบาทเนี่ยเอาข่อยซื้อให้มันแจกควักมานี่
เออ
เออ
ขายจริง
เออ
ซื้อมาหลายเลย
ซื้อ12,500ข่อยถึงมาได้200ทำบ่ได้ข่อยก็ขายตะทึนข่อยก็ขึ้นเมื่อบ้าน
แม่น
เออเออ
เพิ่นให้ต่ออยู่ได้อละตา
เออคัน20 โลข่อยไปส่งฟรีคันได้13,500
นั่นเออจะมาเว้าง่ายแท้บาน
เออ
ไว้
ขายของขาดทุนแล้วมื้อนี้เมียข่อยก็จมเมียข่อยบ่อยู่ดอกว่าโอ้ยเมียข่อยอยู่นี่ตัวนี้ เอาใส่มึงไปจัดมาจะซื้อแล้วมึงขายของมัน เดี๋ยวกูอีกแล้วชัว
ซื้อไปใช้งานบ่ตา
โอ้ยคันใส่งานนี่ไปรับประกันให้เด้อตัวนี้เด้อ
ใส่ฝูงมันครับโมมี่งัวถูก
โอ้
คันใส่งานรับประกันให้เลยง้อตัวนี้
มันพอเอาอยู่
เออ ฮะ รับประกันมันนี่เด้อหลายแบบลูก เออ คันได้เนื้อหน่อยเขาบ่ขายให้ดอกกันไปใส่งาน
มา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 
หลีกเด้อหลีกเด้อติ
มายังตัวได้แน่ล่ะ บ่ได้เนี่ยกล้วยก็แล้วกันมัน
ขายแล้ว
ตัวนี้ก็สูงไปดี
เนาะ
เราไฟมา
พี่น้องบรรยากาศซื้อขายอยู่ในตลาด
ใจอยู่นี่ด้วยอย่างเชียงใหม่ของอยู่นี่
โคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์พี่น้อง
เบิ่งรถเจ้าเลือกได้ละ คันว่ามีแต่นี้เราข่อยมีแต่นี้อย่างเดียวที่มันคอสิงอยู่เสื้อ
และประมาณซื้อ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง
อาจารย์ขอได้ขายแล้ว ครับผมกินอยู่ครับกินอยู่ เราไม่กินเราเป็นไปไม่ได้ดอก
นี่พี่น้อง ผู้ใดสิมาซื้อมาขายไก่มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีวัวมีควายเด้อพี่น้อง
นำเบิดเด้อ กล้วยหลายเด้อถึง
หลายหลายอยู่แม่นบ่
แมน
เดี๋ยวเขาสิขึ้นไปรอบมึงอยู่
กล้วยหลาย มื้อนี้ได้ขายดีพร้อมพอกล้วยมันนั่นเวียดซื้อดีครับมื้อนี้
แม่นมามื้อนี้เวียด
เขาบ่ขายเนี่ยแต่ขายนี่บ่ได้ขายเวียดจ้างก็บ่ได้ขาย อีนี่
เขาซื้อดีเป็นตาหน่ายแม่นบ่
แมนแล้วเขาก็ซื้อตามราคา
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปรอเบิ่งพี่น้อง
นั่นล่ะตามสายตาเขาหั่นล่ะ
ได้ยินว่าทั้งควายได้ขายดีว่าซั่นเดี๋ยวยายหาพาขึ้นไปรอเบิ่ง พาไปสอบถามเบิ่งราคาพี่น้อง
ไปเบิ่งเด้อบ่เชื่อ
<laughs>
คันแท็กซี่รถมึงดูนี่8,000เขาไปซื้อบ่นี่แม่นบ่ ตายมึงดู
โอ้ของพ่อทม
ได้แล้วบ่ได้เฮ้ย ได้ไป ว่า นั่นแม่นบ่บัดนี้
10,700ว่าซั่นพี่น้องนี่
มึงอย่าว่า8,000เด้อเพิ่นสิด่าคอมึงเด้อ
<laughs>
รอดมาจาก
พ่อทมเปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไป11,500ครับ
11,500 11,500พี่น้องแม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
มันจอยมันอืดหยาเขาเจ้าเลี้ยงบ่ดีครับเขาเจ้าดึงมือละหลักหนึ่งเจ้าของเรียนจะไฮโลเนาะ
มันสีจอยมันอึดหยาพี่น้อง โอ้เจ้าของเพิ่นเล่นแต่การพนันติ
ครับผมเขาเจ้าเป็นสัตว์ละเขาเจ้าหาเงินไรนั่น
นี่พี่น้อง
แต่ว่าย่ามรูปได้ขายขวดหน้าไปเหรอแม่
เนาะ เพิ่นก็เลยมันเลยจอยพี่น้องจอยเด้
เขาเจ้าล่ามือละหลักพี่น้องมัดมือเว้นหน้าบ่ได้กินครับผม
เฮา ไปฉีดยาบำรุงใส่กิจใส่หญ้ามันก็สีโออยู่เด้เนาะอ้วนอยู่เด้
อ้วนดีอยู่เด้แม่
ก็สิ ใหญ่อยู่เด้พี่น้องนี่
อยู่สูง140อยู่ครับ
ความสูง
ความสูง
เสียแต่ว่ามันจอยหม่องเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง
ครับ 140บวกอยู่ครับผมความสูงนะ
ว่า
ตีแต่มันจ่อยหล่ะเจ้าตีครับผมแต่ว่าต้องตีมันหรอกเขาเลี้ยงเอาอ้วนหรอกพี่น้อง
เนาะ
เลี้ยงง้อจ่อยให้ไปหาอ้วนหรอกบ่รู้ครับผมเลี้ยงอ้วนมาหาจ่อยรูป
เออ <laughs> ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046สนใจโทรหาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
11,500ราคาเปิดเนาะครับต่อรองได้หน่อย
11,500ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาพ่อทมได้เลยจ้าพี่น้อง หม้อผู หัว
หัวรีบเลย
ความหัว
45,000จ้ะ
45,000พี่น้อง เปิดไว้ราคา45,000เพิ่นว่าต่อรองได้บ่
ตัวได้อยู่นิดหน่อยนิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยว่าซั่นพี่น้อง45,000ป๊าดสูงตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยเบิ่งหน้ากันเลย
เนาะ
กูน่ะได้ศอกหนึงรถหนา
<laughs>
ท่วมหัวรีบ
เนาะ
เจ้าอย่าไปใกล้ได้แม่ท่วมหัวเจ้า
<laughs> ท่วมหัวอีหลีแล้วพี่น้องบ่แม่น160พุ่นบ่นี่
โอ้ย
เนาะ
อยู่บ่แต่ข่อยก็150 กว่าล่ะเพราะวัดหนอกมันบ่แม่น
พี่เขาวัดทางใดวัดทางหลังบ่
ขาหน้าบ่แม่นบ่หัว
ขาหน้าแม่นบ่หัวคันเอานอกความเนาะ
เออ
ป้าพี่น้อง คักอยู่เด้
สายคุณสายคุณเอาไปคุณ
เนาะ สายขุนเอาไปขุนบ่ทันได้เต็มแม่นบ่ สวยดีพี่น้อง
โอ้ ของมันอ้วนเนี่ยมันสิบ่ห้าวสั่งเลยบ่
โอ้ย ย่างค่ะแม่เขาเอาไปขุนจับเจียนี่
โอ้ คักปาน
ย่างไปบ่เป็นเด้เนาะยายหมอนเนาะ
มันยังจอยอยู่ ขามันยังจอยอยู่ เต็มเต็มวัด
เพิ่นว่าต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนี่ยพี่น้อง สนใจโทรหาหอยหมอนพี่น้องนี่ โทรหาหอยหมอน ขอเบอร์ติดต่อจ้า
96 จ้า
096
396
396
0859
0859 สนใจโทรหาหอยหมอนได้เลยเด้อจ้านี่
24 ชั่วโมง
ตลอด 24 จ้า <laughs> ตลอด 24 เด้อพี่น้องเด้อ โทรได้ตลอดเพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นบ่ปิดเครื่องจักเทื่อ
เบิ่งมันสิงตาเบิ่ง
<laughs>